ฝากถึงรุ่น สิบเอ็ด ค่ะ น้องรุ่นใหม่ ฝากถึงน้องว่ายังไงบ้าง เดี๋ยวจะมาเป็นน้องน้องเล็กของเราแล้ว
อ๋อ รุ่นสิบเอ็ดใช่ไหม ก็ ว่าที่รุ่นสิบเอ็ดกันแล้วกันเนาะ ถ้าใครที่พลาด การเป็น อาร์ เอส ที เนี่ยนะ ถือว่าไม่ไม่มีกำไรในชีวิตเลยแหละนะ เรา ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันเลยนะครับ ใครที่ใจมีใจอาสาที่จะทำงานเพื่อสังคม อย่างพี่ๆนั่งยิ้มอยู่ข้างเนี่ย ใครขนาดไหนก็กลับมา เรามีความผูกพันซึ่งกันและกันเป็นพี่เป็นน้องกันนะ เป็นครอบครัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นรุ่นที่สิบเอ็ดอยากเป็นไหม ถ้าอยากเป็นเชิญนะมาสเตอร์ขอเชิญเลยนะ อยากให้พวกเราทุกคนเนี่ยนะได้ไปไปเป็นรุ่นน้องรุ่นพี่อยู่ด้วยกันนะ ผูกพันซึ่งกันและกัน เพื่อสร้างสังคมดีกว่า เราปล่อยเวลาให้มันเสียไปโดยเปล่าประโยชน์นะ ก็ฝากไว้นะพี่จูน
ทำท่ารุ่นสิบเอ็ดมาเซอร์ทำท่ารุ่นสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
เอ้ย
บายอีกทีนึง
โอเคฝากถึงน้องๆรุ่นสิบเอ็ดค่ะ ที่จะเข้ามาเป็นครอบครัวเราให้ฝากถึงว่ามันจะมีอะไรจะแนะนำอะไรอย่างเงี้ยบ้าง
อันดับแรกคิดว่าคุณจะต้องมีใจ มีใจให้ให้กับกิจการนี้ก่อน ใจที่ พร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่น ดูแลคนอื่น แต่สิ่งที่สำคัญก่อนที่จะดูแลคนอื่นได้ เราต้องดูแลตัวเองก่อน เพราะฉะนั้นตัวเราสำคัญที่สุด
ค่ะมาสเตอร์ขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอเค อ่ะค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ให้อาจารย์ฝากถึงน้องๆ ไอ ที รุ่น สิบเอ็ด ของโรงเรียนมาลีวิทยาบ้างค่ะ
เออ สำหรับน้องๆ อาร์ เอส ที รุ่นที่ สิบเอ็ด ถ้ามาดูรุ่นพี่แล้ว พอเห็นแบบอย่าง เห็นพี่เขานำเกม เห็นพี่เขานำฐานต่างๆนะครับ เก็บไว้เป็นแบบอย่าง เสร็จแล้วเรียนรู้ เรียนรู้แล้วถ้าอยู่เฉยๆไม่ได้ประโยชน์ เรียนรู้แล้วต้องเอานำไปใช้บอกต่อ แล้วพยายาม แบบเผยแพร่ออกไปให้ได้มากที่สุด เราจะได้สตาฟเข้ามาร่วม แล้วน้องๆก็จะได้ ฝึกฝนของตัวเองให้มากขึ้น เหตุผลว่ายิ่งทำก็ยิ่งได้ ยิ่งทำมากยิ่งเกิดความชำนาญยิ่งคล่อง ไม่ว่าจะเป็นเพลง ไม่ว่าจะเป็นระเบียบแถว formation ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเงื่อนเชือกอะไรกิจกรรมทางลูกเสือทั้งหลายแหละ เมื่อเรียนไปแล้วมันต้องเอาไปทบทวนแล้วเอาไปใช้ เมื่อเอาไปใช้แล้วต้องเผยแพร่ เมื่อเผยแพร่แล้วสิ่งเหล่านี้มันจะ ยั่งยืน มันจะไม่หายไปเลย เพราะนั้นน้องๆฝากรุ่นที่ สิบเอ็ดไว้ว่า ถ้าสมมุติมีใจเป็น อาร์ เอส ที ตัวจริง คิดว่ารุ่นที่ สิบสอง ก็จะเกิดเพราะรุ่นน้องนี่แหละ รุ่นที่ สิบเอ็ด นี่แหละ จะทำให้รุ่นที่ สิบสอง เกิดขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ ก็หวังอย่างยิ่งว่าในการฝึกครั้งนี้นะ มันไม่ฝึกแล้วฝึกเลย ไม่ฝึกแล้วทิ้งไปเลยไร้ผล แต่หวังว่าคงแล้วเป็นเมล็ดพันธุ์ที่งอกและต่อแล้วจะมีรุ่น สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ แล้วก็หนูนะคะในฐานะตัวแทน อาร์ เอส ที นะคะ ก็อยากจะขอบคุณอาจารย์มากๆเลยที่กรุณานะคะมาให้ความรู้กับ น้องๆ แล้วก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าเกิดเรามี อาร์ เอส ที รุ่นต่อต่อต่อไปเหมือนที่อาจารย์บอกก็อยากให้อาจารย์กรุณามาให้ความรู้ที่มากกว่าที่พวกเราเคยรู้แบบนี้
โอเคแน่นอนอยู่แล้ว
ขอบคุณอาจารย์มากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ ครับ
โอเค
เวลาที่เราเดินร่วมทาง ทุกอย่างที่เราก้าวไป สิ่งต่างๆที่เราเรียนรู้ใจ มีให้ซึ่งกันและกัน
นะครับ แล้วก็ อยากจะฝากน้องๆที่จะเป็นรุ่น สิบเอ็ด เป็นว่าที่ ไอ เอส ที นะครับ ก็คือการทำงานเนี่ย รักกันให้มากๆ เสียสละนะครับ การเป็นผู้ให้ย่อมมีเป็นสุขใจกว่าผู้รับ แล้วก็ฝากดูแล โรงเรียน ฝากดูแลป๋านะครับ แล้วก็ฝากดูแลรุ่นพี่ๆนะครับ มีอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกน้องๆว่า พวกพี่ๆเนี่ยก็เหมือนเปรียบเสมือนเทียนนะครับ เทียนแท่งหนึ่งที่ถูกจุดขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆหมดลงไปนะครับ ก็เมื่อเทียนใกล้จะดับลงแล้วเนี่ย ก็ได้ส่งต่อให้รุ่นน้องๆ ต่อไป เอ่อเทียนที่กำลังจะดับเนี่ยอยากจะหันมามองน้องๆว่า เปลวไฟที่จะลุกโชติช่วงต่อจากรุ่นพี่เนี่ย จะลุกให้สว่างกว่าเดิมไหม ที่อยากพี่ปุ้ยอยากจะให้ ไฟที่จะจุดขึ้นมาเนี่ย สว่างกว่าเดิม แล้วก็ลุกโชติช่วงชัชวาลกว่าเดิม ฝากไว้ด้วยครับ กิจการ ไอ เอส ที แล้วก็ลูกเสือของเรา สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
อยากจะบอกให้กับเธอรู้ว่าเป็นสิ่งมีค่าใน
อยากจะฝากถึงน้องๆ อาร์ เอส ที รุ่น สิบเอ็ด ที่กำลังจะมาเป็นน้องคนเล็กของเราตอนนี้ก็อยากให้ดูพี่ๆเป็นตัวอย่างตั้งแต่รุ่นหนึ่งถึงสิบ อะไรที่ดีอยู่แล้วก็อยากให้รักษาเอาไว้ อะไรที่ยังไม่ดีคิดว่าเราควรจะพัฒนาปรับปรุงก็อยากให้เอามาแชร์กันร่วมกันทำครอบครัวไอทีของเราให้มันใหญ่โตไปกว่านี้ มีจนถึงรุ่นร้อยอย่างที่แคมป์บอกนะคะ ยังไงก็ต้องฝากความหวังของครอบครัวเราไว้กับน้องๆรุ่น สิบเอ็ด ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
บ๊ายบาย
จิตใจ ให้ความรักเรานั้นมันคง ยืนยงไม่แปรเปลี่ยนผัน
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่รุ่นใหญ่อีกคนหนึ่งค่ะ
น้องมา
พี่หยุยรุ่นสามค่ะ มีอะไรจะฝากถึงน้องๆรุ่น สิบเอ็ด ของเรามั้งคะ
ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ครอบครัว อาร์ เอส ที ของเรานะครับ ตอนนี้ก็เป็นรุ่นที่ สิบเอ็ด แล้วก็รู้สึกดีใจมาก ที่ได้น้องๆเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับ แล้วก็จะฝากให้ ทุกคนตั้งใจทำงานแล้วก็ เอ่อ ไงดี ตั้ง
แล้วไง
ตั้งใจทำงานแล้วก็ช่วยเหลือสังคม แล้วก็โรงเรียนของเรามารีวิทยาต่อไปขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เสียงแทรกเยอะ
เป็นพี่เป็นน้อง เป็นเพื่อนเป็นพ้อง ช่วยกันประคอง